สวัสดีครับผมอยู่ในเกมหมีปกป้องเจ้านาย จากสัตว์ จากปีศาจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่น่ากลัวในเกมนี้ วันนี้เราจะมาทำ quest ได้ ถ้าทำ quest ไม่ได้ ไม่จบคลิป ผมว่าบนหน้าตัดนะตัดนานแน่นอน มาสิมาตั้งแต่ อะไร นี่คืออาวุธใหม่ครับผมเนี่ย อันนี้ดีมากเลยครับ แต่ผมยังไม่ได้เดียว ไว้ขับใต้ปีศาจครับผม เดี๋ยวนี้ไว้ฉีดหน้าปีศาจผม ฉีดอย่างนี้ คือเมื่ออะไรผมก็ยังไม่รู้ว่าทำไมเป็นเมื่อ แต่ มันเป็นลูกของเชรคมันก็รู้ อืมอืม อืม รู้สึกว่าไม่ค่อยดีนะ ไม่รู้ว่าผมจะตายเพราะตัวตลกเนี่ย เราต้องจับ quest quest หนึ่ง quest เท่านั้น อีกที่เหลือเดี๋ยวค่อยทำทีหน้า quest ที่เหลือนะ ผมบอกไว้ก่อนจะได้ไม่เสียใจ จริงจริงถ้ากระสุนหมดคือจบแน่นอนครับผมไม่ยิงเปลือง เดี๋ยวมันไม่เพิ่มมันก็คงไม่เปลืองหรอก แล้วรอบสุดท้ายเว้ย อยากใช้แล้วไม่อยากใช้อะไรเนี่ย ใช้อะไรก็ได้ มันจะดูดผีเข้าไป มันดูดผีเข้าไปงั้นอ่ะ แล้วมันก็จะมาฆ่าเรา มันไม่มีธนูอ่ะ นี่ แต่ทำไปแล้วฝนแบบ ฝนดีสุดของผม เอ๊ะเจ้านายก็ไม่รู้นะว่าเมื่อคืนมีอะไรบ้างเนาะ ถ้าเจ้านายรู้เจ้านายน่าจะ น่าจะดี โอ้โหผมเกลียดตรงนี้เกิน ไอ้ตู้บ้านี่ไอ้ตัวนี่มีหมอกด้วย โอเคเลยวะ เอาปืนสเปรย์ดีกว่า ปืนสเปรย์ง่ายสุดละ เดี๋ยวมันก็ พอถึงตาหนูก็โยนก็ให้ก็จบแน่นอนไม่นานนะ ตอนแรกผมได้พูดว่าทำทั้งหมดหรือเปล่าวะ ไม่นะผมไม่ได้พูด จริงจริงจริง ทำทุกวันทุกวันให้หลับไหล หลับไหล ไหลไหลไหล ไม่ไม่ไม่เอาไป วันเชื่อนี่ ไอ้เชื่อนี่น่ากลัวจังเลย เจนี่สิ โดน นี่นี่อะไรอ่ะ อืม มาตายสิข้าไปแดกอืม ข้าไปแดก เอาทะลุไปแดก ยิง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 เอ้ย ยิง เอ้ยบ้าตาย โอ้ยไม่ไหวแล้ว อืม อืมอืมอืม ตาย รอบสุดท้าย เดี๋ยววันนี้เปิดเทอมที่ก็ผมต้องรีบเล่นนะ ผมต้องไปโรงเรียน ไม่งั้นผมได้หยุดโทรศัพท์ไว้จนค้างแน่นอน ถึงมันเออในที่สุดเยี่ยมผมต้องผ่านเร็วๆผมถ้าผมไม่ผ่านเร็วๆเทียบหายเนี่ย ผมได้เล่นเกมในโรงเรียนแน่นอนผมอยู่ป สาม ผมเล่นเกมไม่ได้ ในที่สุดก็จะได้ อยากให้ผีมาจัดการพวกนี้สิ ลิง เกลียดลิง มากเลย เกลียด ตัวตลกกับลิงนี่ก็ ยุงยุงโควิดอืม อืม ไปแดกไม่สนด้วย ยิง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  ยิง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  หวังว่าพวกคุณจะได้ยินเสียง ผมนะ ถ้าไม่ได้ยินผมต้องอัดใหม่แน่นอน ก็จะว่า ยิงยิงยิง ยิงยิงยิงอืมตายตายมึงต้องตายแล้ว อืม ตายนะ ต้องตายเกมไม่มีสิทธิ์ มาทำร้ายเจ้านายที่ นอนหลับปุ๋ยใน สวนสนุกเจ้านายเจ้านายมาแบบในที่นี้ได้ไงวะ แปลกว่ะ ใจจะตาย รองเท้าเจ้านายนะ ตอนแบบว่าน่ากลัวสุดแล้ว แล้วก็สุดท้ายสุดท้ายของสุดท้ายคืออะไรเนี่ยอืม ว่าบน ตายตายหมดตาย ตายหมดตายกูบอกให้ตาย เอาไปแดก ไปเอา ไปเอา ไปเอาไป ยา โอ้ ที่สุดแต่ฝนดีไปคืนแน่ เดี๋ยวสเปรย์เปล่าสเปรย์เดี๋ยวมากกว่า รู้สึกไม่ค่อยดีสเปรย์นี่หว่า หายแล้ว อัปเกรดไอศครีมแช่แข็งโอเค ได้อยู่ อัปเกรดเหรอ โอ้โห รู้สึกว่าจะ ยก ไอ้ ยอม โอเค อันนี้ก็ ต้องใส่ ใส่เออไหนดี อัน เพราะตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะ ตอนนี้เงินน่าจะหมดอีกไม่นาน ไปถึงเพชรนะเพชรจะหมด เดี๋ยวเท่าไหร่หกสิบ หกสิบห้าโอเคอันนี้ อันนี้ไม่มีทางใส่ สูงสุดจะอัปเกรดก็จะอัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด ดีขึ้น โอเค quest ก็ทำได้อ้าวแค่เหรียญกันได้ละสอง quest อีกหนึ่ง quest คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บ.